ฮอร์มุส นะขอพาดหัวแบบนี้นะแล้วก็จะได้ไม่เตะตามากแล้วเดี๋ยวเนื้อหาข้างในเดี๋ยวผมอธิบายให้ว่าทำไมส่วนตัวผมคิดว่าฮอร์มุสมันไม่ปิดหรอก สหรัฐถล่ม3ฐานนิวเคลียร์อิหร่าน สถานการณ์ดำเนินมาถึงจุดที่อิหร่านขู่ปิดช่องแคบฮอร์มุส ดัชนีหุ้นอิสราเอลพุ่งทำจุดสูงสุดประวัติการณ์ครั้งใหม่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 นะครับ ตลาดคริปโตปรับตัวลงอย่างหนักในช่วงสุดสัปดาห์ บิตคอยน์ร่วงหลุด 99,000 ดอลลาร์ก่อน rebound กลับขึ้นมาเหนือ 100,000 เช้านี้ สัญญาน้ำมันดิบบวกเกือบ 2% ส่วนทองคำเปิดดีดขึ้นได้ไม่นานก็พลิกตัวย่อลงตอนนี้ก็ลงไปประมาณ 5 เหรียญต่อออนซ์นะครับย่อเบาๆ ก่อนระหว่างรายการเนี่ย ผมยืนยันมุมมองส่วนตัวใน Weekly Strategy ฉบับจันทร์ที่แล้วว่า เรื่องอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุส มีโอกาสน้อยมากจนแทบเป็นไปไม่ได้ ด้วยเหตุผลหลายประการที่สำคัญนะอันนี้ก็คือเป็นมุมมองส่วน